ครับ 1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์วัฒโนนะครับ เดินมาที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ โอ้ นี่นะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ พระมหาธนศักดิ์มหาปุญโญนะครับ
ญาติโยมคุ้ม
ญาติ
วัดป่าเฉลิมราช
วัด ญาติโยมคุ้มวัดป่าเฉลิมราชกำลัง แม่นหยังเนาะนี่หือก๋วยเตี๋ยวบ่นี่
เส้น
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหรือน้ำข้นนี่นะ <laughs> นี่นะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับนำก๋วยเตี๋ยวพิเศษพิเศษมาถวายคณะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ดูท่าจะไม่หนาวเลยนะครับ เนี่ย <laughs> มาแต่ดนแล้วบ่นี่
ก็บ่ทันโดนปานใดเด้ค่ะ
วัด
หมอมาแต่บ้านเนี่ยผู้ค่ะ
วัดป่าเฉลิมราช
จ้ะ
แม่นวัดของพระอาจารย์
นี่แหละจ้ะ
วัดเหล่าคุ้มมันพระอาจารย์มหา
จ้ะ
พระอาจารย์มหาบรรลือ <laughs> เมื่อวานอาจารย์ท่านมาอยู่นะครับ ท่านเมตตานำพาญาติโยมนะครับนำของแซ่บๆมาถวายครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีในช่วงเช้าๆนะครับ เช้าๆอากาศหนาวๆถ้าได้ของร้อนๆเนาะ <laughs> กลิ่นมันยั่วยวนแล้วนะครับ เนี่ย กลิ่นหอมมายั่วยวนแล้ว <laughs> โอ้พิเศษนะครับ ว่าจะมาถ่ายวิดีโอข้าวจี่นะครับ แต่มาเจอก๋วยเตี๋ยวก่อนสงสัยจะหยุดแค่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเนาะ <laughs> นะครับญาติโยมเขาตั้งอกตั้งใจนะครับ เป็นครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ก็อยากได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับ ก็เลยนะครับด้วยความคุ้นเคยนะครับ ขนาดพระอาจารย์เจ้าวาดยังจำฉายากันไม่ได้นะ <laughs> จำได้แต่บ้านเหล่าคุ้มมันนะครับเนาะ
บ้านเหล่าคุ้มมัน
บ้านเขาคุ้มมันพระอาจารย์มหาบรรลือ เตรียมภัตตาหารนะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ คงจะสว่างมาคงจะได้ พอดีโดนน้ำร้อนก็คงจะพอดีนะครับ เด้อนะครับ พิเศษพิเศษนะครับ เช้านี้มาดูก่อนแล้วนะครับ ว่าจะมาเอาน้ำร้อนนะครับ ไปบรรเทาความหนาวนะครับ เด้อมาที่กัปปิยภูมิโรงครัวนะครับญาติโยม วัดป่าคำเม็กนะครับ บ้านน้อยคำเม็กกำลังเตรียมภัตตาหารนะครับ อากาศ 16 องศานะครับ นี่นะครับญาติโยมมาแต่เช้าๆนอนอยู่ที่นี่เลยนะครับ เนี่ย <laughs> เตรียมทั้งวันทั้งคืนนะครับภัตตาหารไว้ถวายคณะครูบาอาจารย์นะครับแล้วเราบดผู้จีเขาจีหือยังอยู่เนาะเดี๋ยวจะไปตรงที่ญาติโยมกี่ข้าวจีนะครับ เด้อ1 2 3 4 5โอ้ขออนุญาตผ่านตรงนี้หน่อยเด้อนี่ใส่รองเท้านะครับ ก็เลยไม่อยากให้มันเปื้อนนะครับ มองเห็นไฟในเตาก็อุ่นไปด้วยนะครับ เด้อนี่นะครับญาติโยม ทั้งแม่ค้าแม่ชีนะครับด้วยนะครับนี่ <laughs> มาแล้วนะครับ มาถ่ายวิดีโอนะครับ อากาศเย็นๆ ช่วงเช้าๆ กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ หือ ล้างมัน ครับ เล่นน้ำแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย <laughs> อากาศหนาวๆ แต่เล่นน้ำแต่เช้านะครับ อยากให้ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีได้อยู่ได้ฉันนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรมได้อยู่สะดวกสบายนะครับ ก็เลยมาดูแลอย่างนี้นะครับ พระอาจารย์ยาวนะครับ <laughs> มาดูแลความเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันหยัง เห็ดปวกบ่นี่
เห็ดขาว
เห็ดขอนขาวเนาะ นี่นะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ หน่อไม้ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดขอนขาวนะครับ ใส่ตอนเพลพุ้นนี่เนาะ
จ้า
นะครับ แต่ว่าตอนเพล แต่ว่ามาเตรียมแต่เช้าๆ นะครับ ไปนอนอยู่ไสล่ะนี่มื้อนี้ นอนอยู่บ้านบ่ ว่าแม่นนอนอยู่วัดนี่ดิ <laughs> นะครับ ญาติโยมมาช่วยกันนะครับ อันนี้นึ่งข้าว ข้าวนึ่งนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เตานะครับ อันนี้ปิ้งบักพริกบ่นี่ พลิกไปพลิกมานี่นะครับ แม่เจ้าอาวาสแม่นบ่นี่ <laughs> แม่เจ้าอาวาสนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ <laughs> โอ้ ปิ้งมื้อละหลายปานใดล่ะบักพริกนี่
2-3 โล
โอ้ นั่งปิ้งจังซี่ล่ะติ นะครับ ปิ้งน้ำพริกแล้วก็มาตัดออกอย่างนี้นะครับ ตัดส่วนที่ดีทิ้งแล้วเอาส่วนที่เสียไว้นะครับ <laughs> แม่นบ่ <laughs> เนาะ เอาไปตำแจ่วแม่นบ่นี่ แจ่วอร่อยอร่อยนะครับ แซ่บทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะสายๆ นะครับ เด้อ นี่เป็นบรรยากาศของญาติโยมนะครับ มาร่วมเตรียมภัตตาหารไว้ถวายคณะครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ ทางลานธรรมกำลังนั่งสมาธิอยู่ก็แอบมาที่นี่นะครับ แอบมาถ่ายภาพนะครับ ตรงข้าวจี่ยังไม่ได้ไป ขอไปตรงข้าวจี่เด้อ นู่นนะครับ กำลังจี่ข้าว พลิกไปพลิกมา พลิกมาพลิกไปอยู่นะครับ เด้อ วัดป่าคำเม็ก บ้านน้อยคำเม็กนะครับ ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ญาติโยมมาช่วยกันเตรียมภัตตาหาร โดยเฉพาะข้าวจี่ ข้าวจี่แซ่บๆ มาแต่เช้าๆ อากาศหนาวๆ <laughs> เฝ้ากองไฟ 16 องศาพุ้นเด้ เบิ่งว่าหั่น โอ้ย นะครับ ไม่ได้อยู่ไม่ได้นอนเลยนะครับ นี่เตรียมไว้แต่ 3 ทุ่มนู่นนะครับนี่ <laughs> กว่าจะนึ่งข้าว กว่าจะอะไร แต่ว่าโชคดีนะครับ อยู่ใกล้ไฟเนาะ นี่นะครับ กว่าจะได้มาเนาะ ใกล้สิพอแล้วบ่นี่ ใกล้แล้วเนาะ นะครับ โยมมาเตรียมแต่เช้าๆ นะครับ อันนี้เก็บออกหรือเก็บเข้านี่หือ
เก็บออกค่ะ
เก็บออกเนาะ
ไปหลอมใหม่มันไม่สวย
มันไม่สวย บ่ได้ใส่พิมพ์บ่นี่
ใส่อยู่ค่ะ มันเต็งกัน มันก็เลย
อ๋อ อันนี้แม่นหยังหั่นน่ะ จี่มัน
มันครับ
จี่มัน เผามัน จี่ไข่
มันแจ่ว
มันแจ่ว มันสุกง่ายบ่ล่ะมันนี่ฮะ
สุกอยู่ครับ สุกอยู่
สุกอยู่ติ โอ้ย ก็ว่าแม่นสิเอาลงทางใต้เลยเนาะ นี่นะครับ มันจี่และจี่มันนะครับ
นี่แหละค่ะ ย่างขายก็ได้
เนี่ย <laughs> เนาะ เห็นสมัยแต่ข้าวเป็นโยมแต่กี้เอาเข้าในขี้เถ้าโลดแล้ว เข้าในขี้เถ้า แต่มันหอมดีเด้ ย่างนี่มันสิหอมกว่าอันพวกต้มพวกอันนี้เอานะ เยอะกว่าพวกนึ่งเอานะ มัน ใส่ขี้เถ้าซะละ ปล่อยแต่ส้นมันไว้ บาดนี้ค่อยมาดึงเอา มันสิแห้งๆ จักหน่อยแฮงแซ่บหวาน แซ่บเบิดเลยยามมื้อเช้านี้เนาะ <laughs> นะครับ ญาติโยมมาเตรียมข้าวจี่นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ มาแต่เช้าๆ ที่จริงมูนข้าวเหนียวไว้ตั้งแต่โน้นนะครับ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จากนั้นก็ขึ้นรูปไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้รูปยังไม่สวยพอก็เลยมาขึ้นอีกครั้งที่สองนะครับนี่ เนาะ โอ้ มันต้องชิ้นใหญ่กว่านี้เด้นี่ <laughs> มองดูอะไรก็น่าอร่อยไปหมดนะครับ เบิดไข่ไปเทื่อจักหน่วยล่ะนี่ไข่ โอ้ ใส่น้ำตาลพร้อมอยู่บ่นี่ ใส่น้ำตาลเนาะ ใส่ไข่ ใส่รสดีพร้อมอยู่บ่ บ่ได้ใส่เนาะ ธรรมชาตินะ ต้องใช้เวลานานนะครับ พลิกไปพลิกมา ใส่บักอึนำบ่นี่หือ ใส่ฟักทองนะครับ มะอึฟักทองนะครับ เพื่อให้มันนิ่มนะครับ ไม่แข็งนะครับ เด้อ ไปเจอที่วัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอนะครับ ตำบลข้าวสาร อำเภอบ้านผือ อันนั้นเขาจะปิ้งใส่ปลาร้านะครับ จี่ใส่ปลาร้านะครับ ทำแจ่วปลาร้าขึ้นมา แต่มันจะหอมนะครับ แต่ว่าปล่อยไว้นานไม่ได้ มันนานแล้วมันจะแข็งนะครับ ทำแล้วต้องรีบ รีบฉันนะครับ จี่ข้าวใส่แจ่วหอมหายเด้ กลิ่นมันไปเตะดังแต่ย่างมาไกลๆ พุ้นเด้ แต่ว่ามันนั่นแข็ง คันเย็นๆ จังซี่ ปล่อยเย็นแล้วมันสิแข็งนะ พิเศษ พิเศษนะครับ อ้าว ขออนุญาตเด้อ เมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าใครถูกหวยบ้างเนาะนี่เนาะ
ถืกกินเรียบ
ถืกกิน <laughs> อุตส่าห์มาให้พรว่าขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเนาะ มันถูกคนละแนวกันบ่นี่หือ เนาะ บ่มีผู้ใดถืกจักคนบ่ยิน เออ โอ้ มีผู้เดียวเนาะ
โชคดีแต่นี่ก่อน
โอ้ นี่นะครับ มันดวงใครดวงมันเด้อ ขนาดคนที่มาให้พรว่าขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดยังไม่ซื้อ <laughs> นี่แต่ให้ผู้อื่นถืก เอาขออนุญาตเด้อ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศของญาติโยมมาเตรียมภัตตาหารเช้าๆ นะครับ ที่จริงก็เตรียมไว้ทั้งวันนะครับ แต่ว่าเวลาที่มาปรุงมาทำต่างๆ นี่จะมาช่วงเช้าๆ นะครับ เล่นน้ำแต่เช้าๆ นะครับ ล้างถ้วยล้างจานนะครับ เฮ็ดอิหยังล่ะนี่
เฮ็ดกับข้าวขายให้คุณหลวงตา
โอ้ นะครับ นี่คัดมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อเลยนะครับ แม่ชีนะครับ <laughs> ว่าไม่เห็นทำวัตรอยู่พุ้น คือมาพี้หั่นนะ
บ่ได้ไปเลยเด้
บ่ได้ไปเลยบ่ นี่นะครับ เตรียมภัตตาหารนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตามาพักอยู่คงสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปให้ธรรมะนะครับ ปกติถ้ามาอย่างนี้นะครับ หลวงตาจะไปให้ธรรมะนะครับ ช่วงนี้ แต่ว่าด้วยความเมตตานะครับ ถึงไกลขนาดไหนนะครับ เป็นห่วงพระอาจารย์มหาธนศักดิ์พร้อมด้วยผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เลยมาพักให้กำลังใจอยู่ที่นี่นะครับ เด้อ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ญาติโยม เตรียมภัตตาหารไว้ถวายคณะครูบาอาจารย์หลายอย่างมากประการเหลือเกินนะครับ แต่ว่าคงจะได้ฉันแกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้เห็ดหูหนู แม่นเห็ดหูหนูอยู่บ่คือนี่
ขอนขาว
เห็ดขอนขาวเนาะ มันต่างกันแนวใด อันหูหนูกับขอนขาวนี่
นี่จ้ะ
หูหนูมันก็สีดำ
ๆ หูหนูมันสีดำๆ <laughs> ชัดเจนเลยนะครับ หูหนูมันจะดำๆ นะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ แต่ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะครับ
อันนี้เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มติ เห็ดเข็มนี่ซื้อมาแม่นบ่ ซื้อเบิดแม่นบ่นี่
จ้า
อัน มันแบบเดียวกันกับมันเกิดนำขอนกะยอมขอนใดอยู่บ่ เห็ด
เดียวกันค่ะ เขาเจ้าปลูกเอา
เขาเจ้าปลูกเอาเนาะ นะครับ เมื่อก่อนประมาณฤดูฝนใหม่ๆ นะครับ มันจะเกิดขึ้นมาตามขอนกะยอมนะครับ แต่มันดอกมุกๆ กูนี่เด้เนาะ ซุมื้อนี่บ่มีแล้วล่ะ ซุมื้อนี่ขอนก็ <laughs> เขาเจ้าเอาออกจากนาเบิดละ
ซุมื้อนี่ออกนำถุง
เนาะ เบิดคักแล้วล่ะว่าซั่น นี่พูดนี่เมื่อ 30 กว่าปีนะครับ เมื่อสมัยเป็นหนุ่มๆ โน้นนะครับ <laughs> อ้าว สาธุอนุโมทนานะครับ